โอ้ อันนี้ขนมก้อนใหญ่เลยนะ ก้อนใหญ่ถึงว่าใช่ไหม โอ้ กินอย่างจุใจเลย โอ้ นู่น นู่น แต่ก้อนใหญ่อย่างนี้แม่นี่ เดี๋ยวเอามาอีก เดี๋ยวเอามาอีก ก้อนใหญ่ปลาชอบ <laughs> เอา เอา โยน โยน เอา โยนให้ปลา โยนให้ปลา นั่น กินเองเลย <laughs> โอ้ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยเนี่ย นี่ นี่ โอ้ นู่น ตัวใหญ่ครับ นี่ หมดยัง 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 โอ้ เบ้อเริ่มเลย เบ้อเริ่มเลย หมดแล้ว